เออ เขาบอกว่าให้เรามาเผาสินค้าของท่าเรือนะท่าน
โอ้ย
มี อะไรหรือเปล่ามีพวกระเบิดไฟหรือเปล่า
มีน้ำมันอยู่ห้าขวดน่ะ
อ๋อใช่เขาบอกให้เราเผาสินค้าของท่าเรือนะท่าน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันน่ะเอา
Who's gonna get that bitch? Ain't the first man I killed.
โอ้
You're in trouble now!
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยฉันเผาผิดอันหรือเปล่าโอ้
โอ ย้
ตายเลย อันนี้มันเรือไหนวะเนี่ย
โอ้ย
โอ
ไฟติดตัว้ข้า
ย เผาเรือเผาเรือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวขอกินข้าวหน่อย
<laughs> จังหวะนี้โอ้ย
ข้าวอยู่ไหน
ตามฉันมาทำไมให้ตายเถอะ นัดเดียวร่วงท่านมี
อันนี้เราเผาอันนี้เราเผาหมดยัง
ยังเหลืออีกอันเนื้อแต่ฉันไม่มีไอ้นี้แล้วอ่ะ
ช่วยยิงให้หน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปเผาเอง
ได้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 
ตรงไหนอะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลยให้ตายสิ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ย
ถังน้ำมันอะโอ้ไฟลุกตัวเอง
นี่ นี่ แอง
โอ้ให้ตายเถอะ
โอ้โอ้โอ้ยฉันโดนฉันโดนให้ตายเลย
เดี๋ยวข้าช่วยให้
ทำไมฉันยิงไม่โดนเขาเลยนะเมื่อกี้
ไหนอะอยู่ตรงไหนคน
โอ้ขอบใจ
เย้เสือปืนไว
มันกินไก่สามตัว
บอกแล้วอย่าให้ข้าถือปืนนะ โอ้
เรียบร้อยนะท่าน นี่เรียบร้อย โอ้ให้ตายเถอะอันนี้น่าจะเป็นเจ้าของ
Hey!
เรือน่ะ
What the hell's going on here?
ให้ตายเถอะทำไมมันพังพินาศขนาดนี้ฝีมือของใครกัน
เออเราต้องจับตัวเขานะท่านจับตัวเขาไปให้
อย่าถ้าอยากจะรู้ว่าฝีมือใครเดี๋ยว
What do you want?
มืดจัดการเอง
Stay the hell away from me!
ว่าดูอยู่ว่าจะทำอะไรน่ะมันบอก เขาบอกแกจะทำอะไรนะ ไล่เขาไปเลยน่ะ
โอ้เดี๋ยวข้าจัดการเอง มันวิ่งไปไหนล่ะ
โอ้ยชิบ อืมไปไหนพ่อใหญ่ เจ้าของท่าเรือเหรอ
ล็อกมันซะข้า
Don't you dare tie
จะยิง วางขา มันนะ
เดี๋ยว
me up like this!
<laughs> ไปตายเถอะเขาให้เราจับเป็น ไปน่ะ
Oh, shit.
อ๋อได้เลย
You're working for those goddamn
อ้าว หมา หมาข้าอยู่ไหนวะเนี่ย
Where the hell are you taking me?
มาสิ
I ain't afraid.
โอ
I ain't afraid of no goddamn Italians, you hear me?
้ให้ตายเถอะ เราน่าจะโดนไล่ล่าแล้วนะ ท่าน
Oh, God! You can go to hell, the lot of you.
บอกให้มันมากันให้หมดเลยข้าพร้อมแล้ว
Come on, let's get there.
ตำรวจมาน่ะ
I'll give Marcelli a piece of my goddamn mind!
ตำรวจ มา ฉันต้อง โอ้ ต้องออกจากพื้นที่ก่อนน่ะ
มาเร็วเกาลัดลูกพ่อด่วนเลย
อันนี้ม้าใครวะเนี่ยนำหน้าผมไป
ไม่แต่ม้าคนยังไม่ขึ้นเลย
<laughs> Jesus ไม่มีพระเจ้าช่วยนายหรอก โอ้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  lawman lawman แถวแถวนี้น่าจะมี bounty อยู่นะท่านระวังตัวให้ดีๆนะ
โอ้
เขาน่าจะแปะป้ายประกาศค่าหัวของเราแล้ว อ้าวทำไมม้าผมมัน ลงทางไป
เบาตี้ไม่เท่าไหร่อะกลัวมันจะไม่เบานะสิ
โอ้นี่ไงนี่ไง bounty เห็นไหมเนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวข้าจัดการให้ละ
ขึ้นโคตรนะท่าน ฉันต้องหนีก่อนเพราะไม่ต้องไปส่งภารกิจไม่ทัน โอ้